But three days and two hundred thousand miles into the flight, Mission Control did miss the significance of a cryptic message from the astronauts.
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงความสามารถใหม่บน LibreOffice นะครับที่ทีมงานของ Osdev พัฒนาขึ้นมาใหม่เลยนะครับ ความสามารถนี้ถูกออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับเจ้าหน้าที่ภาครัฐโดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งเราจะเรียกเจ้าความสามารถนี้ว่า RTG Template ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าผู้ที่ต้องการจะใช้งานเจ้า RTG Template นี้นะครับจะต้องเข้าไปดาวน์โหลดตัวติดตั้งที่เว็บไซต์ LibreOffice Club นะครับ ภายใต้หน้าดาวน์โหลดครับจะเห็นตัวติดตั้ง LibreOffice สำหรับภาครัฐนะฮะให้ดาวน์โหลดและติดตั้งจากตัวติดตั้งนี้นะครับจึงจะสามารถใช้งานเจ้า RTG Template ได้ครับผม หลังจากที่เราติดตั้ง LibreOffice เวอร์ชันสำหรับภาครัฐแล้วนะครับเมื่อเปิดโปรแกรม Writer ขึ้นมานะฮะจะพบเมนู RTG Template ปรากฏขึ้นมาบนเมนูบาร์ด้านบนนะครับผม
This short message hidden extraordinary turn of events.
ด้วยความสามารถของ เจ้า RTG Template นี้นะครับจะทำให้ผู้ใช้โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ภาครัฐนะครับสามารถสร้างเอกสารราชการได้สะดวกมากขึ้น เพราะเรานะครับได้รวบรวมเทมเพลตเอกสารราชการที่จำเป็นมาไว้ในเมนู RTG Template นี้หมดแล้ว เทมเพลตเอกสารราชการชุดนี้นะครับถูกพัฒนาขึ้นภายใต้ระเบียบ และข้อกำหนดในการสร้างเอกสารราชการของสำนักนายกรัฐมนตรี ที่สำคัญนะครับคือมีความสามารถที่จะช่วยให้การสร้างเอกสารราชการ ไม่ยุ่งยากและซับซ้อนอีกต่อไป เอกสารราชการนั้นนะครับมีความซับซ้อนค่อนข้างมาก ทั้งขนาดตำแหน่งและข้อความนะครับ ยังมีข้อกำหนดอีกหลาย ๆ อย่าง ซึ่งทำให้การสร้างเอกสารราชการนั้นนะครับเรียกได้ว่ายุ่งยากมาก ๆ เลยนะครับ แต่การสร้างเอกสารราชการด้วยความสามารถของ RTG Template รับรองเลยนะครับว่าจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ ยกตัวอย่างเนื้อหาบางส่วนเอกสารนะครับที่จะต้องพิมพ์เหมือนเดิมทุก ๆ ครั้งเช่นนะครับชื่อและที่อยู่ของหน่วยงาน เอกสารราชการภายใต้ RTG Template นะครับจะระบุให้เราอัตโนมัติทันที เมื่อเราเปิดเทมเพลตเอกสารนั้นขึ้นมาใช้งานนะครับ โดยข้อมูลเหล่านี้เรากำหนดเพียงครั้งเดียว ก็จะสามารถใช้กับเทมเพลตทุกตัวในชุดของ RTG Template ได้แล้วครับผม อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างความยุ่งยากให้กับผู้ใช้นะครับคือการจัดตำแหน่งของคำลงท้ายกับชื่อผู้ลงนามเอกสาร ซึ่งจะต้องอยู่กึ่งกลางระหว่างกันเสมอนะครับ ผู้ใช้ส่วนใหญ่มักจะใช้วิธีการเคาะ space bar เพื่อให้ข้อความอยู่กึ่งกลางระหว่างกัน ซึ่งจะทำให้มีโอกาสนะครับที่เอกสารจะเพี้ยนไปเมื่อส่งให้ผู้อื่น ภายใต้ความสามารถของ RTG Template นี้นะครับ จะทำให้คุณสามารถจัดตำแหน่งของเอกสารคำลงท้ายนะครับได้ง่าย ๆ เพียงแค่ไม่กี่คลิกเท่านั้นเอง ความสามารถของ RTG Template นะครับยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะครับ เจ้า RTG Template ยังสามารถแทรกชั้นความลับนะครับ หรือชั้นความเร็วนะครับ เพื่อคุณจะได้ไม่ต้องมาสั่งพิมพ์และประทับตราเอกสารในภายหลังนะครับผม หรือนะครับคุณจะทำสำเนาเอกสารราชการเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับ ก็สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากเหมือนสมัยก่อนนะครับผม วิดีโอในชุดถัดไปนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนการใช้งานในแต่ละความสามารถของ RTG Template นะครับ เพื่อให้ผู้ที่สนใจสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องนะฮะ ส่วนวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นเพียงออเดิร์ฟเพื่อเรียกน้ำย่อยเท่านั้นเองนะ ติดตามวิดีโอชุดต่อๆไปได้ที่เว็บไซต์ LibreOffice Club นะครับ หรือที่ YouTube ผ่านทาง Osdev Channel ได้เลยนะครับผม